เอาโทรคู่โทรคู่ดิเอาสมมติ
ใช้ได้หมดแหละ
ฮัลโหลเบส
ฮัลโหล
ได้ยินข่าวว่ามี เรื่องมีราว
อะไรอีกมีเรื่องอะไรอีกฉันอยู่ของฉันเงียบๆได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าเธอมีดราม่านี่ล่าสุด
ห้ามมีแฟนเขาบอกแล้วว่า ห้ามมีแฟนเพราะว่าการที่มีแฟนมันผิดกฎของที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ปีนึงแล้วที่ผ่านมา
อันไหน ไหนเธอมีดราม่าเรื่องอะไรล่าสุดพูดมาสิ
ขึ้นแพแล้วเขามา เพดูปะ
เห็นอยู่
เออนี่เราก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นไง เห็นใช่ไหมเห็นอยู่หรอ
เห็น ตลกอะ ตลกไม่ได้ตลกตลกดราม่า
มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชม
แล้วทำไมถึงไปดราม่าได้อะทำอะไรเนี่ยพูดไป
ผมก็ไม่รู้ครับพี่เอ้ยพี่ผมจะรู้ได้ไงครับ เขาก็คือไลฟ์สดอย่างเงี้ยทุกอย่างเกิดขึ้นแบบเรียวๆหมดเราไม่สามารถ นึกออกไหม
อ่ะ
เอออะไรอย่างนั้นก็ช่างมันเป็นแต่มันก็ผ่านไปแล้วผ่านไปแต่ว่ามันตลกอย่างที่บอกเลย เอฟ ซี ก็ยมหัวกันแบบ
ฉันไม่ไม่ได้ตลก เอฟ ซี หรือตลกเธอ
อ่ะถ้าจะดมอ่ะสมมติมุม
ฉัน ฉันรู้ว่าเธอพยายามแล้ว
เธอรู้ดีที่สุดว่าฉันพยายาม
แต่แต่แต่
เออ
แต่แต่แต่ ฉันดูออกว่าพยายามแบบพยายามแล้วเพื่อนแต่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 
แม่นี่ <laughs>
เอาตัวหลบกล้องแบบเนียนๆแต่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 
ปุ๊บดึงกลับมาไหม
แต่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 
แสดงว่าดูแล้วเนี่ย
แต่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 
โอ้หนักขันได้บอยห้องขันจะหล่อเลี้ยนห้อง โทรหาเจนนี่
เธอไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะไปเรียนการแสดงเพิ่มแบบเอาให้มันเนียนกว่านี้
โทรหาเจนนี่โทรหาไอ้โทรหาโทรหาเราเห็นอย่าง
เดี๋ยวสอนให้ไหมการแสดงอ่ะ
อ่ะสอนกันดู
บางทีเนี่ย ถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราอึดอัด เราก็แบบอ้าวทุกคนนี่หนูเจอคนรู้จักคนหนึ่งเว้ยคือนี่ อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้ เออ เนียนกว่าไหมเนียน
อ๋อ ก็เราไม่ใช่ดาราเหมือนเธอเธอเป็นดารา
เนียนเนียนเนียนกว่าแบบว่าตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ
เออ
กับแบบว่า เฮ้ยพี่ ทุกคนนี่เวทรู้จักคุยไม่เจอกันนานมากคนนี้อุ้ยเพลงนี้ชอบอย่างเงี้ย
สรุปคือใคร
ใครก็ไม่รู้
อ๋อใครไม่รู้แต่ว่าเอาไปก่อน
เรื่อยไปเรื่อยเออไปก่อนไปก่อน
ไม่ตอนที่
นี่
ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่ามันจะ
หัดทำนะหัดทำ
แล้วเราก็เป็นคนที่เกรงใจคนอยู่แล้วไง ใครยังไม่เข้าสิงโกรธคือโกรธโมโหคือโมโห บูดก็คือบูด เนี่ยตรงๆก็คือตรงๆเออพูดตรงๆก็คือแบบว่าพูดตรงๆไปเลยแบบไม่เลี้ยวไม่งอไม่อะไรนะเธออย่างนั้นอย่างนี้จริงๆปะฮะ นายเป็นคนพูดตรงๆจริง
ห้าสี่สามสองนะหัดแสดงนะต่อไปอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สมมุติว่าไม่อยากอยู่ตรงณจุดนี้ทำยังไง
อ๋อก็จับกล้องแล้วก็ไปดูอันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้เหรอ
ฉลาดมากทำกันแหละถูกต้อง
เฮ้ยใครมาหรือว่าโอ้เดี๋ยวเราลงไลฟ์ดีกว่าอย่างนี้หรอก็ดูน่าเกลียดไป
ไม่ไปดูชวนไปดูก่อน
อ๋อไปนู่นก่อนขยับเปลี่ยนที่แล้วค่อยลง
ทำทำเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยตรงนั้นอะไรวะให้ไปดู
อืม
เราจะได้เอาตัวเองออกจากตรงนี้
อืม
ดีกว่าแบบแอะ แอะ
เบาให้เขาคือคักพี่น้อง
ในขณะที่ทุกคนดราม่าฉันนั่งขำอะ
เพราะว่ารู้ดี
มันเนียนมันเนียนไงก็ชื่นชมการแสดงมันเนียน
ชมแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> มันแบบว่าเออมันเนียนดี
บอกให้ว่าดี